โคตรคุ้มเลยครับทุกคนผมกล้าการันตีให้กับทุกคนได้เลยว่า Argon Audio Quiet Storm ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังไร้สายที่เสียงดีที่สุดในพิกัดราคานี้เลยนะฮะหรือทุกคนจะเรียกมันว่าพระกาฬเจ้าพายุก็ได้ครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เรานะฮะไม่ได้มีหูฟังที่แบบว่าเป็นกระแสแล้วก็เสียงดีเกินราคาแบบนี้นะครับมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูมาพักใหญ่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้นำหูฟังของแบรนด์ Argon Audio นะครับในชื่อรุ่นว่า Quiet Storm นะฮะเอามาให้กับทุกคนนะฮะได้เข้ามาเล่นกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากๆนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบเราฟังกันในทีมของเราเนี่ยแล้วเรารู้สึกว้าวมากๆนะครับเลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าเออมันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับแบรนด์ Argon Audio นะครับก็จะเป็นแบรนด์จากทางประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะครับซึ่งโด่งดังในยุโรปแล้วกันเนาะหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยคือเขาก็นิยมกันมาพักหนึ่งละนะครับแต่ว่าทางฝั่งอเมริกาฝั่งเอเชียบ้านเราอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักนะครับก็นอกจากตัวหูฟังเองเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีในส่วนที่เป็นพวกสตรีมเมอร์นะครับแล้วก็มีเป็นพวกลำโพง สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับหลังจากที่เราได้นำเจ้าหูฟัง Argon Audio เข้ามานะครับทีมงานของเราหลายคนเนี่ยพอได้ฟังก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันน่าประทับใจมากๆนะครับทั้งเรื่องของวัสดุงานประกอบต่างๆนะครับเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือตัวหูฟังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ full size นะครับที่แบบครอบได้เต็มใบหูจริงๆนะครับซึ่งราคาของมันอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่างานประกอบของเขานะครับดีงามมากๆวัสดุดีนะครับแล้วก็ตัว pad อะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับให้ดูกันสักนิดนึงนะครับบริเวณตัว headband ด้านบนนะครับเราจะเห็นว่ามันมีการหุ้มด้วยหนังเทียมนะครับแล้วก็มีเสริมฟองน้ำที่หนามากๆนะครับลองกดดูเดี๋ยวเราจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้แบบแข็งกระด้างเลยนะครับแถมยังนุ่มกดลงไปแบบคือมันยุบตามมือได้เลยนะฮะส่วนตัว ear pad เองนะครับก็จะให้ทุกคนดูนิดนึงสังเกตว่าตัว ear pad ของเขาเนี่ยนะครับมันมีความหนามากๆนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยหูฟังหลายๆค่ายมันก็มีตัว ear pad ที่มันหนาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหูฟังของตัว Argon Audio นะครับต้องบอกว่ามันมีความนุ่มเป็นพิเศษเลยนี่นะฮะลองกดให้ดูซึ่งต้องบอกว่ามันกดลงไปแล้วมันนุ่มแล้วมันคืนตัวได้เร็วมากๆนะครับเวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกที่สบายแล้วก็ไม่หนักหัวด้วยนะครับด้วยความที่ตัวหูฟังของเขาเองเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบกรัมเท่านั้นเองนะครับทำให้มันเบาสบายแล้วก็ใส่ฟังได้นานด้วยนะฮะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือตรงบริเวณ driver ของเขาตรงนี้นะครับตรงที่เสียงมันพุ่งออกมาเนี่ยเขาก็จะมีการบุฟองน้ำเข้าไปด้วยนะครับคือมันจะช่วยซับเสียงนะครับทำให้เสียงพวกเสียงกลางเสียงร้องนะครับมันมีความ smooth นะครับไม่ได้รู้สึกว่ากระด้างแต่อย่างใดนะครับแล้วก็สังเกตดูว่ามันจะค่อนข้างลึกนะครับเวลาที่เราสวมเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหูของเราเนี่ยนะครับมันจะไม่ชนนะครับกับตัว ไดเวอร์นั่นเองนะครับทำให้การสวมใส่เนี่ยสามารถใส่ฟังต่อเนื่องได้นาน แล้วก็หายห่วงได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใส่แว่นตัวนี้มันไม่ได้บีบแรงขนาดนั้นนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ตัวปุ่มกดการควบคุมต่างๆกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่าที่บริเวณด้านขวานะครับผมเขาก็จะมีตัวปุ่ม control อยู่แบบ basic เลยนะฮะก็คือตัวปุ่ม power นั่นเองนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดนะครับ แล้วก็เป็น pairing mode ได้นะครับ แล้วก็จะมีการใช้งานเป็นในส่วนของ play pause รับสายวางสายได้นะฮะด้านล่างนะครับเถิบลงมาก็จะเป็นการควบคุมระดับเสียงนั่นเอง ก็คือสามารถกดเพิ่มลดเสียงได้ทีละหนึ่ง step นะครับ แต่ว่าถ้ากดที่ปุ่มบวกค้างนี่ก็จะเป็นการข้ามเพลงนะครับ กดที่ปุ่มลบค้างเอาไว้ก็จะเป็นการย้อนเพลงนั่นเองฮะเถิบลงมาอีกเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตสำหรับ เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็คือสาย สามจุดห้า นั่นแหละนะครับเผื่อในกรณีที่เรานะครับไม่ได้อยากจะเชื่อมต่อกับ bluetooth นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับตัวสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราสามารถอัปเกรดได้นะครับ เพราะว่าตัวซ็อกเก็ตของเขาเนี่ยถ้าสังเกตดูคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวซ็อกเก็ตเนี่ยมันไม่ได้มีความลึกอะไรมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นพวกสายอัปเกรดต่างๆนะครับที่มีบ่ายื่นขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยก็สามารถเอามาเปลี่ยนใช้งานร่วมกับตัว Quiet Storm ตัวนี้ได้ทันทีนะฮะ แล้วก็บริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไมโครโฟนนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบไมค์ให้ดูด้วยละกันเนาะ
มาทำการ test ไมค์กันบ้างนะครับ ก็หลังจากที่ดูรีวิวตัวอื่นไปแล้วนะครับ ลองดูกันว่าเวลาที่เอามาใช้งานจริงแบบริมถนนแบบนี้นะครับ ต้องรับสายสำคัญเนี่ย เสียงรถที่วิ่งอยู่เนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาแทรกระหว่างเสียงพูดของผมหรือเปล่านะครับ ก็ลองฟังดูแล้วกันเนาะเผื่อใครที่ต้องรับสายนะครับ
มาลอง test กันดูอีกที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เงียบหน่อยเนาะเผื่อใครที่ประชุมงานนะครับ คุยเอ่อ online อะไรแบบนี้นะครับ ลองฟังเสียงดูแล้วกันนะครับ ว่าถ้าแบบอยู่บ้านอยู่ออฟฟิศนะครับ เสียงที่พูดออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นปุ่มสำหรับ control ตัว Active Noise Cancelling นะครับ แล้วก็ตัว Transparency Mode นั่นเองครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรวุ่นวายครับผมเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับเวลาที่เราชาร์จอยู่เนี่ยไฟมันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับถ้าเต็มแล้วไฟมันก็จะดับไปนั่นเองนะฮะ เอาละครับทีนี้นะฮะดูในส่วนภายนอกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาพูดกันถึงในเรื่องสเปคกันบ้างนะครับต้องบอกว่าหูฟังของทาง Argon Audio นะครับสเปคเขาเนี่ยอาจจะดูไม่ได้หวือหวานะครับเพราะว่าเขามาพร้อมกับ bluetooth ที่เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ codec ก็จะรองรับเป็น เอ เอ ซี เท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับเล่นต่อเนื่องสูงสุดตามสเปคเนี่ยคือ สามสิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะอยู่ไม่ได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเปิดเสียงดังเปิด Noise Cancelling ไปด้วยนะครับมันอาจจะ drop ลงมาอยู่บ้างอาจจะมี ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ต่อมานะครับผมตัว น้ำหนักของเขาก็อย่างที่ได้แจ้งไว้นะครับก็คืออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าเขามีตัว hard case มาให้นะครับสำหรับพกพาแล้วก็เราสามารถที่จะ หยิบตัวสายที่เขาแถมมาให้นะครับก็คือสาย เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C เนี่ยเอามาใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องหาซื้อเพิ่มเลยละครับทีนี้นะครับมาพูดถึงตัวระบบตัดเสียงของเขากันบ้างแล้วกันนะฮะสำหรับตัว เอ เอ็น ซี ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับสำหรับหูฟังในช่วงราคานี้คือผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้เงียบเท่ากับตัวหูฟังที่แบบราคาแบบหลักหมื่นบาทอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าในช่วงราคา หกพัน เนี่ยผมมองว่านี่คือหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้เงียบดีนะครับแล้วก็เวลาที่เราเปิด เอ เอ็น ซี เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเนื้อเสียงต่างๆเนี่ยมันจะมีความแบบหนาขึ้นมาตึงขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับมันจะไม่ถึงขั้นว่าฟังแล้วแบบอุ๊ยหนาบวมล้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเรื่องการตัดเสียงเนี่ยคือมันไม่ได้ซ่าไม่แตกอะไรต่างๆนะครับคือโดยรวมเนี่ยถือว่าสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆในพิกัดราคานี้นะฮะในส่วนของ Transparency Mode นะครับก็ต้องบอกว่าตัวไมค์ของเขาเนี่ยมันดูดเสียงเข้ามาได้ดีนะคือแบบผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันได้เรื่องของความเป็นธรรมชาติแต่ว่ามันยังมีความที่แบบแอบซ่าๆอยู่เล็กน้อยนะครับแน่นอนแหละด้วยความที่มันราคาเท่านี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่ซีเรียสมากๆเนาะสำหรับในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนเนี่ยยังไงผมว่าลองมา test ดูก่อนละกันแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าการใช้งานในระดับนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของตัว driver นะครับก็จะเป็น dynamic นั่นแหละนะครับแต่ว่าจะเป็นขนาด สี่สิบมิลลิเมตรนะครับแน่นอนว่าในรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับการจูนเสียงที่พิถีพิถันมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในหัวข้อถัดไปนั่นเองครับ เอาละครับผมมาพูดกันถึงในเรื่องแนวเสียงกันต่อเลยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนในทีมงานของเราเนี่ยตั้งแต่ที่ได้ฟังแรกๆก็จะรู้สึกประทับใจกันได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้อย่างแรกที่ทุกคนจะสัมผัสได้จากมันก็คือในเรื่องของขนาดเวทีนั่นเองนะครับ หูฟังที่เป็น full size เนี่ยโดยปกติมักจะมีเวทีเสียงที่มันค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับเมื่อเทียบกับหูฟังที่เป็นแบบ in ear เนาะแต่ว่าพอเป็นตัว Argon Audio Quiet Storm ตัวนี้เนี่ยเวทีเสียงของเขาเนี่ยครับมันขยับกว้างขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ให้ความโปร่งนะครับช่องไฟต่างๆเนี่ยมันถูกจัดวางได้อย่างเหมาะสมมากๆนะครับคือเต็มพื้นที่ของขนาดเวทีเสียงที่มันกว้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเวลาฟังแล้วเราจะรู้สึกว่ามันอึดอัดมันคับแคบแต่อย่างใดนะครับด้วยความที่มันเป็นอ่า close back เนี่ยหลายๆคนก็กลัวว่าเออเสียงมันจะแคบมันจะอึดอัดแต่ตัวนี้ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับมันกว้างมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของ image เสียงเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงชิ้นดนตรีนะครับหรือเสียงนักร้องนะครับก็มีตัวมีตนจับต้องสัมผัสได้ครบถ้วนนะครับตัวเบสของเขาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็นเบสในสไตล์ที่แบบเด่นย่าน upper bass หรือว่าเน้นเรื่องของหัวโน้ตเสียงนั่นเองนะครับมันมีความชัดเจนนะครับมี impact ที่แน่นแล้วก็ตอบสนองได้ไวด้วยเราสามารถเอาไปฟังเพลงในท้องตลาดทั่วไปได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับจะเป็นแนวป๊อปก็ได้นะครับ เป็นแจ๊สเป็นอะคูสติกเป็น classical ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยเอาอยู่มากๆนะครับดีเกินราคาด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น เสียงกลางนะครับต้องบอกว่าเสียงกลางของเขาเนี่ย ที่เป็นเสียงเครื่องสายก่อนละกันเนาะพวกเครื่องสายอย่างพวกกีตาร์อะไรแบบนี้นะครับเขาแยกแยะได้ดีมากนะครับตำแหน่งกีตาร์ลายหนึ่งลายสองเนี่ยคือเราสามารถจับทิศทางได้นะครับว่ามันมาลอยมาจากทางไหนนะฮะแล้วก็ในส่วนพวกความคมความจัดจ้านอะไรพวกนี้มีอยู่บ้างนะครับเล็กน้อยแต่ว่าพอเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมลอง burn ทิ้งไว้ก็ไม่เกินห้าสิบชั่วโมงนะครับผมว่าจากที่มัน burn ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะได้แหลมที่มันฟังง่ายขึ้นนะครับไม่กร้านหูเหมือนตอนแกะกล่องมาใหม่ๆนะครับ ต่อมาในเรื่องของเสียงนักร้องนะครับตัวนี้เนี่ยเสียงร้องของเขานะครับเขาจะถอยหลังมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นเสียงร้องที่ฟังง่ายนะครับมาแบบเต็มเสียง full body แล้วก็ได้เรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆได้ครบถ้วนนะครับใครที่เน้นสาย vocal เป็นหลักนะครับฟังเพลงอ่า vocal jazz นะครับหรือจะเป็นสไตล์แบบ อาร์ แอนด์ บี ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเสียงร้องของเขาดีมากแล้วก็ฟังได้นานไม่ล้าหูด้วยนะครับในย่านเสียงสูงนะครับตัวนี้เนี่ยก็มาในโทนที่แบบมีความชัดเจนเลยนะครับเสียงสูงของเขานะครับพวกฉาบแฉต่างๆเวลาที่มันทอดตัวออกไปเนี่ยนะครับมันจะมีความชัดเจนขอบเสียงเนี่ยจะมีความสดคมอยู่เล็กน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นหูฟังที่ครบเครื่องนะครับมี dynamic ที่ดีนะครับแล้วก็ในช่วงเสียงต่ำกับเสียงสูงเนี่ยนะครับผมว่ามันไปด้วยกันได้นะครับใครที่ชอบฟังเพลงที่แบบมีรายละเอียดดีๆนะครับเน้นในเรื่องของการฟังสบายด้วยโทนเสียงที่มันฟังง่ายไม่หนักหูเกินไปหรือว่าไม่จัดหูจนเกินไปเนี่ยตัวเนี้ยมันตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะครับว่านี่คือหูฟังที่อยู่ในช่วงราคา หกพัน เท่านั้นเองนะครับไม่คือมันไม่เกิน เจ็ดพัน บาทตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับใครที่สนใจอยู่เนี่ยผมแนะนำเลยว่าต้องมาทดลองฟังดูนะครับลองฟังเทียบกับหูฟังที่ทุกคนมีอยู่แล้วก็ได้นะครับติดตัวมาได้เลยนะครับหรือจะมาลองเทียบกับรุ่นอื่นๆของที่ร้านเนี่ยรับรองได้ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าทุกคนได้ฟังแล้วจะต้องทึ่งอย่างแน่นอนครับ มาถึงช่วงราคากันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้บอกเลยว่าราคาเปิดตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แพงอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะฮะเชื่อว่าใครที่ได้ฟังนะครับในการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเทียบกับตัวในช่วงเรทราคาเดียวกันหรือสูงกว่าเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกชอบหูฟังรุ่นนี้มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับด้วยความที่มันครบเครื่องทั้งในเรื่องของขนาดเวทีนะครับเสียงต่ำเสียงร้องแล้วก็เสียงสูงนะครับผมว่าตัวนี้คืออะไรที่มันลงตัวมากๆนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวแวะมาทดลองที่ร้านของเราได้นะครับก็จะมี demo นะครับอยู่ที่สาขา Stadium One เนาะแล้วก็สาขาสยามพารากอนนะครับสองที่เลยนะฮะหรือถ้าใครไม่สะดวกก็แน่นอนครับผมช่องทาง online ของเราด้านข้างนี้เช่นเดิมนะครับติดต่อมาได้ตลอดเวลานะครับผมคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับตัว Argon Audio Quiet Storm กันนะครับรับรองว่าถ้าได้ฟังเนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากหูฟังรุ่นนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ